โอ้โหสุดยอดอะแมตช์ไทยเวียดนามล่าสุด CV League สนามแรกอะนะ คือแบบบีบหัวใจมาก ลุ้นจนแบบไม่ติดเก้าอี้แล้วจริง
ใช่ปะโหย เกม 5 เซตของจริงเลย เวียดนามนี่เขาพัฒนาขึ้นเยอะมากๆ แบบก้าวกระโดดเลยอะเล่นเอาสาวไทยเราเหนื่อยสุดๆ เลยนะ กว่าจะชนะเซต 5 ได้ 15-11 นี่คือแบบหืดจับ
จริงสุดๆ อ่ะ แล้วประเด็นคือสนาม 2 เนี่ย เราต้องไปเยือนเวียดนามแล้วนะ วันที่ 8-10 สิงหานี้แล้วด้วย วันนี้เราก็เลยไปคุ้ยข้อมูลมาละ ทั้งจากไทยรัฐออนไลน์ คอมเมนต์ใน YouTube ช่องดูคอมเมนต์กับสาระดีกีดังนี่เดือดมาก แล้วก็มีไทเกอร์ PPTV ออนไลน์เซียมนิวส์ด้วยนะ แล้วก็แอบส่องไลฟ์ช่อง GOTJISRICH มาด้วย มาดูกันเลยว่าทีมไทยต้องปรับอะไร เตรียมตัวยังไงก่อนไปเจอเวียดนามที่บ้านเขาเนี่ย
เอาเลยเลย เริ่มที่เวียดนามก่อนมะ คือฟอร์มเขาน่ากลัวจริงแหละ แต่ก็มีจุดอ่อนอยู่นะ ให้เราแบบเล่นงานได้
จัดมา เวียดนามนี่คือมาแรงสุด แฟนๆ ทั้งเวียดนาม อินโด ฟินในช่องสารดีกีฬาดังนี้แบบชมกันใหญ่เลย ว่าสู้กับไทยได้สูสีมากอะ่ะ โดยเฉพาะคนนั้นอะ่ะ ตู้เย็น บิ๊กเตียนอะ่ะ โห ตบทีนี่คือหนักเกิน
ใช่เลย เกมบุกเกมบล็อกเขาดีขึ้นเยอะจริง อันตรายมาก แต่ว่านะ แหล่งข่าววงในเลย คือคอมเมนต์จากแฟนเวียดนามเองในช่อง The Comments อะเขาชี้จุดอ่อนชัดๆเลยนะ คือเรื่องสภาพจิตใจอะพอแบบโดนกดดันหรือแต้มสำคัญสำคัญทีไรนะ มีเป๋ตลอดเลย เหมือนแบบมีกำแพงในใจเวลาเจอไทย แก้ไม่หายสักที
เฮ้ย จริงดิ แฟนเขาพูดเองเลยเหรอ โห แสดงว่าเขาก็รู้ตัวกันดิ แล้วนอกจากใจไม่นิ่ง มีอะไรอีกปะที่แบบเป็นจุดอ่อนเลย
มีดิ บอลแรกไง การรับบอลเสิร์ฟอะยังเป็นปัญหาใหญ่ของเขาอยู่เลย ไม่ค่อยละเอียด เปิดบอลกระเด็นบ่อยมาก ซึ่งนี่แหละจุดชี้ขาดเลย แล้วก็เรื่องที่พึ่งบิ๊กตูเวียนคนเดียวเกินไปหน่อยอะคือรูปแบบมันมีแบบเดียว พอเราจับทางได้ปุ๊บ ทีมเขาก็ไปไม่เป็นเลย ไม่เหมือนไทยที่แบบชมพู่พรพรรณเขาเซตหลากหลายกว่าเยอะ แล้วก็มีเรื่องความละเอียดเล็กๆ น้อยๆอะยังพลาดเองง่าย ๆ ในจังหวะที่ไม่น่าพลาดเลยจริง ๆ
โอ้ แฟนเวียดนามนี่วิเคราะห์กันละเอียดเหมือนกันนะฮ่าฮ่าเห็นในคอมเมนต์มีแซวเรื่อง challenge ด้วยนี่ว่ากดบ่อยมาก
ใช่ใช่แซวกันขำๆไปว่า เอ๊ะ เป็นแท็กติกอะไรหรือเปล่า
อ่ะ แล้วหันมาดูฝั่งเรามั่ง ทีมไทยชนะก็จริง แต่ก็แบบหืดจับเหมือนกันนะ แถมแมตช์ก่อนหน้าที่เจออินโดชนะ 3-1 อ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะ ตอนดูไลฟ์ช่อง GOTJISSIRCH คือใจหายแวบ เซตแรกแพ้เข้าไปเลย 22-25
ใช่เลยแมตช์อินโดนี่คือบทเรียนเลยอย่างที่ PPTV เขาวิเคราะห์ไว้เหมือนกันนะ พอเราลองส่งชุดผสมดาวรุ่งลงเยอะๆหน่อย ตามที่แฟนๆเรียกร้องอ่ะ ก็ยังแบบมีข้อผิดพลาดเยอะอยู่ เสียเซตแรกไปเลย สุดท้ายต้องเอาตัวหลักอย่างพรพรรณกับพิมพิชยาที่เป็น MVP สนามแรก ลงมาช่วยคุมเกม ในเซต 3 ที่แบบโอ้โห สูสีมาก 27-25 อ่ะ ถึงจะกลับมาชนะได้
เออ จริง นี่ไงประเด็นดราม่าที่ไทเกอร์กับสยามนิวส์ก็ลงข่าวกัน ว่าทำไมสมาคมส่งชุดใหญ่ไปเกือบหมดเลย ทั้งที่ใกล้ชิงแชมป์โลกแล้ว รายการนี้คะแนนอันดับโลกก็ไม่มีผลด้วยไง แฟนๆเขาก็กลัวตัวหลักจะล้า หรือแบบเจ็บเอาดิ
ถูกต้องเลย ประเด็นนี้ก็ต้องบริหารจัดการกันไป แต่ที่แน่ๆคือไปเยือนเวียดนามสนาม 2 เนี่ย สิ่งที่ไทยต้องเตรียมเลยนะ 1. รับมือเสียงเชียร์ แรงกดดันมหาศาลแน่ๆ เวียดนามเล่นในบ้านน่ะเขาใส่เต็มร้อยแน่ เราต้องนิ่ง ต้องมีสมาธิมากๆ โดยเฉพาะตอนโดนนำ
และเรื่องแก้เกมเวียดนามล่ะ เรารู้จุดอ่อนเขาแล้วต้องทำไงต่อ
การจัดการทีมว่าโค้ชออสจะใช้จุดไหน จะผสมดาวรุ่งยังไงให้มันลงตัวกว่าเดิม หรือจะแบบจัดเต็มชุดใหญ่ไปเลยเพื่อความชัวร์
อืม แล้วก็ห้ามพลาดเองง่าย ๆ ด้วยเนาะต้องละเอียดกว่านี้ ลดสืบเสียตีเสียเองแต้มสำคัญสำคัญนี่คือแบบสำคัญสุดๆเลย
ใช่เลย ลดข้อผิดพลาดตัวเองให้ได้มากที่สุด อันนี้แหละคือกุญแจสำคัญเลยค่ะ
อือหือ สนามสองที่เวียดนามนี่บอกเลยว่าเดือดแน่
ใช่
เดือดแบบสุดๆอ่ะ เวียดนามเขาคงอยากล้างตาแบบใจจะขาดแล้วมั้ง
ใช่
อ่ะ ถ้าอินเหมือนกันนะ กดติดตามรอเลยนะ เดี๋ยวมีเรื่องมาเมาส์อีกเพียบแน่นอน
หอทีมไทยเวนทิ้งนี้ได้กันนะคะ คือ ถึงเวียดนามเขาจะพัฒนาขึ้นมาเร็วมากก็จริงนะ แต่ประสบการณ์ในเวทีระดับโลกอะไม่ว่าจะ VNL หรือรายการใหญ่ ๆ ที่เราผ่านมาเยอะกว่าเนี่ย ยังไงก็ยังเป็นต่ออยู่ กุญแจสำคัญก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้ในสนามได้ถูกจังหวะแค่ไหน จะคุมสติคุมเกมในสนามเยือนที่กดดันมากๆ ได้ดีพอหรือเปล่า อันนี้แหละค่ะคำถามสำคัญเลย
ฟังคลิปแล้วเนี่ยค่ะโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย